สวัสดีค่ะน้องหลินหลินเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองแบบวิทยาศาสตร์แบบไข่เด้งดึ๋งกันนะคะ เราก็ต้องหาขวดที่ใส่ไข่ลงไปได้ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูให้ไข่มันจมลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็รอไป1วันนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเด้งดึ๋งหรือเปล่าค่ะ แล้วเราก็จะทดลองดูนะคะ ตอนนี้มันเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
อืมมันเป็นยังไงคะ
มันก็จะแบบ มันจะเด้งดึงเด้งดึงไม่รู้มันจะบีบได้หรือเปล่านะคะ
มันกรด เนี่ยมันกำลังกัดมันกดมันกัด
มันกัดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเริ่มเป็นฟองแล้วค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอ1วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ไข่เด้งดึ๋งของเรานะคะ ครบ1วันแล้วค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเด้งดึ๋งจริงหรือเปล่า
โอเค อ่ะ
เด้งนะคะ
ไหนดูสิโยนสิโยนแบบสูงแต่ว่าไม่สูงมากนะโอเค
ได้อะ
เฮ้
เด้งดึงเด้งดึง
ไหน เอาวางใหม่เดี๋ยวปล่อยปุ๊บลงอย่างเงี้ยไม่ใช่คือปล่อยให้มันเด้ง
อ๋อ อุ๊ย
เออ อ่ะไหนนะเลย
มันเหมือนมีสากๆอยู่ตรงเนี้ยน่ะ
เออเออ เปลือกไข่มันลอกมันเด้ง
อุ๊ย
แล้วมันก็บวมออก
มันกลัวจะแตกนี่แหละ
มันไม่แตก
อยากลองหั่นดูอ่ะ
ไม่ได้
แล้วเราก็ไปล้างค่ะ แล้วดูสิคะมันแบบ มันเด้งดึ๋งค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองเด้งให้ดูนะคะ
ไหนเด้งยังไงอ่ะ แตกไหม
ไม่แตกค่ะ
โอเค
เนี่ยมันเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยค่ะ
เออเด้งโอเค
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้ามันแตกมันจะเป็นไงกลิ่นมันจะเป็นยังไงอะ
โอเคเดี๋ยวทำข้างล่างทำข้างล่างเดี๋ยวแตกได้ เอาลองเอานิ้วจิกมันจิกเข้าไป เห็นไหม เอามือโกยแค่เอามือโกย
ไม่มันหยดนะ
ดมนี่มันเป็นยังไง รสชาติกลิ่นเป็นไงกลิ่น
กลิ่น
ไม่ชิมนะแค่ดม
มันก็เหมือนไข่อะค่ะ
ดมดูยกขึ้นมาดม ยกขึ้นมาดม
กลิ่นมันก็เหมือนติดน้ำส้มสายชูนิดๆอะค่ะ
โอเค
เราใช้นิ้วคนได้ด้วยนะคะเนี่ย
แต่ว่าอย่าเอาไปกินเลยโอเคขอบคุณค่ะด้วย
อยากกินนะคะ อยากกินนะคะ
เปลือกไข่มันบางมันหลุดหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือแล้ว บ๊ายบาย